ก็เจริญพร หน้าหนาวหนาวแบบนี้มีอะไรเบียดเบียดแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน แต่ถ้าเบียดแล้วอึดอัด อบอุ่นจนอึดอัด ก็เข้าใจว่าสำหรับชีวิตหลายคนที่ มีความรู้สึกว่าเขาไม่เว้นช่องไฟให้ฉันเลย เขาไม่มีช่องว่างให้ฉันเลย ก็เข้าใจว่าต้องการความอบอุ่น แต่มันอบอุ่นซะจนอึดอัดหรือเปล่า คือคนเราทุกคนก็ต้องการอิสระบ้าง เบียดเสียจนเหงื่อออก เบียดเสียจนไม่มี ช่องให้ผิวหนังหายใจอย่างนี้ก็ไม่ได้ จริงๆก็เป็นอย่างนั้นท่านทั้งหลาย นะชีวิตของคน ผู้หญิงก็ต้องการที่จะมีความรู้สึกเป็นส่วนตัว ผู้ชายก็มีความรู้สึกเป็นส่วนตัว ก็โดยส่วนหนึ่งก็คือเป็นของกันและกัน เจ้านายกับลูกน้องในองค์กรในที่ทำงานในออฟฟิศต่างๆ ก็ล้วนแต่มีความเป็นส่วนตัว แต่ถ้าถูกไล่เสียจนจนตรอกเรียกว่า ก็เข้าใจว่าต้องการให้องค์กรรอด แต่ก็บางทีเบียดกันเสียจนอึดอัด ก็ลูกน้องเหมือนกันทั้งนั้นแหละท่านนะผู้จัดการ กับ ผู้บริหาร แล้วก็ พนักงานก็ล้วนลูกน้องบริษัททั้งนั้น ก็จะอะไรกันนักกันหนาจริงจังมากเกินไปบางเรื่องก็รู้สึกว่าอึดอัด สามีภรรยาครอบครัวลูกหลานบางทีก็เยอะกันเกินไป เบียดกันเสียจนอึดอัด มันก็อบอุ่นก็จริง แต่เป็นความอบอุ่นแบบอึดอัด นะก็ไม่ดีหนาวๆแบบนี้ มีอะไรที่จะให้เกิดความอบอุ่นบ้างก็ดีเหมือนกัน แต่อุ่นเสียจนอึดอัดก็ไม่ดี มีช่องไฟ ให้สำหรับตัวอักษรบ้าง การอ่านบทความนั้นจะง่ายขึ้น และตัวหนังสือจะไม่ติดกันเป็นพืช ชีวิตจริงก็เป็นอย่างนั้นท่านทั้งหลาย ก็ขอเจริญพรธรรมะเช้านี้มีช่องไฟให้แก่กันและกัน จะได้เป็นความอบอุ่นที่ไม่อึดอัดและไม่กระอักกระอ่วน ขอเจริญพรธรรมะเช้านี้